มันสายหยาบๆครับผมว่ามันสายละเอียดละออนะครับผม ตำพ่อพริกมันแตกครับพ่อ หัวหอมซุมหยังมันแตกเข้ากันในจักหน่อยก็ ใส่หม้อได้เลย เอาครับผม ผักหอมผักชีครับลงไปครับผม โอ้ยคักๆว่ะ นี่หอมห่วยๆครับหอมห่วยๆ สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าครับผมกับช่อง
อีสานอินดี้
อีสานอินดี้ นะครับมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกันคือเก่าครับว่า เฮาสิเฮ็ดหยังกินกันดีเนาะมื้อนี้ครับอ่อมน้องงัวครับผมมื้อนี้
น้องงัว น้องงัวได้ไหมน้องเมีย
นะครับ แซ่บๆแท้แล้วครับมื้อนี้นะครับมาเฮาเบิ่งวัตถุดิบเฮาครับผมว่า มันสิมีหยังแหน่นะครับหลักๆแล้วนะครับขาดบ่ได้เลยนะพระเอกของงานนะครับก็คือ น้องงัวนะฮะน้องงัวอันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วครับผม ต้มเขาก็ใส่ ตะไคร้นะครับใส่ตะไคร้ใส่ หอมแดงนะครับแล้วก็ใส่ข่าครับหอมๆนะฮะต้มเปื่อยๆก่อนครับไปออมเด้อบ่แม่นว่าไปออมเลยมันบ่ได้ครับผมต้องไปต้มก่อนนะครับ ได้ผักหยังมาเนี่ยครับผมเมิดครับผมมื้อนี้ผักอีเลิศนี่ขาดบ่ได้ครับผมแล้วก็ ผักซี่นะครับผักซี่ลาวบ้านเฮานี่แหละนะครับใส่นี่เข้ากันคักนะครับแล้วก็ มีต้นหอมนะครับผมแล้วก็ ผักอีตูนะครับเพื่อเพิ่มความหอมของมันนะครับผักไอ้แมงลักกรุงเทพนะครับผักอีตูแต่ว่าหลักๆแล้วนี่ น้องงัวเนาะขาดบ่ได้ก็คือผักอีเลิศนี่แหละครับไปเดี๋ยวกับมีนี่ นะครับ ผักพริกนะครับเฮาไป เผามาแล้วว่างหั่นนะครับไปจีมาใหม่ๆครับกระเทียมนะครับหัวหอมนะครับแล้วก็ ข่านะครับเฮาฉีดใส่เข้าไปนะครับได้เครื่องปรุงเพิ่มเติมนะมื้อนี้ก็ ถือว่าจังได๋ก็แซ่บครับน้องงัวนี่ป๊าด
ครับผมมื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่าครับ ครับ เฮาครับบ่าวไว้แล้วก็ พ่อครัวการครับมื้อนี้สิพามาอ่อมงองงัวอ่อมน่องงัว สิแซ่บส่ำใดเดี๋ยวมารอติดตามกันครับ เดี๋ยวเบิ่งสูตรพ่อครัวการครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอ่อมน่องงัว สูตรเด็ดเพิ่นว่า เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่าสิเด็ดอีหลีบ่นะ เดี๋ยวรอชมรอติดตามกันได้ครับ อีสานบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับ
มาเอามาหั่นมันก่อนครับบักไข่สาโอ้ย นุ่มๆครับนุ่มๆนู่นโอ้เปื่อยครับ วางมีดลงไปนี่กรึบๆเลยครับผมมื้อนี้โอ้จะเป็นคัก ได้วัตถุดิบมาดีแห้งมื้อนี้ น้องงัวเฮาโอ้ธรรมดาเด่น ไข่สาเนาะ น้องงัวใหม่ๆครับต้มไปเปื่อยครับผมมื้อนี้มา ออม แซ่บๆ
ใส่ ผักอีเลิศบ้านเฮา แล้วนี่ต้มใส่หอม ผักชีลาวผักชีลาว คือ
วัตถุดิบก็ได้มาค่อนข้างครบครับมื้อนี้ แซ่บๆนะครับ
หาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ
โอ้ หา วัตถุดิบนี่บ่ง่ายครับบ่ง่ายหากินยากอยู่นะครับโดนๆหุ่นอุ้ยครับ ไข่สาแน่นๆเลย อ่ะครับผมโขลกเครื่องกันจักหน่อยครับผม ได้ยินเสียงโคกเสียงสากแล้วมันก็สิแซ่บด้วยบัดนี้ นะครับ ตามก็หยาบๆคือเก่าครับผม เฮามันสายหยาบๆครับผมบ่แม่นสายละเอียดละออนะครับผม ตำพอพริกมันแตกครับพอ หัวหอมซุมหยังมันแตกเข้ากันในจักหน่อยก็ ใส่หม้อได้เลยนะครับเพื่อความหอมนะครับ น้ำอุ่นครับผมอ่ะใส่ลงไปครับผม เครื่องปรุงใส่ไปก่อนนะครับอันนี้เครื่องปรุงก็สิบ่หลายปานใดดอกครับผม แบบง่ายๆเลยนะครับ หอมนะครับ น้ำเดือดแล้วครับผมเข้ามาใส่นะครับ นี่ครับผมพระเอกของงานเฮามื้อนี้ น้องงัวครับผมใส่ลงไปครับ นี่
โอ้เครื่องนะ
ซอยผักซอยผักครับซอยผักถาครับผม
สี่ สี่
แต่ซอยผักก็หอมผักแล้วครับว่า สวัสดี หอมกับทุบมันจักหน่อยครับ ใส่ลงไปพร้อมๆกันเลยครับ วัตถุดิบเฮามานี่ โอ้ย ผักคุณเลิศครับหอมๆเลย ผักอีเลือดใส่ไปก่อนครับ โอ้จอดจอด ผม ไปเหมือนกันนะโอ้ เอาพุ่นโอ้ ไม่นี่ครับ อ่อมน้องงัวแซ่บๆครับหม้อใหญ่ๆครับมื้อนี้โอ้
หอมห่วยหอมห่วย
หอมครับหิวเข่าเลยนี่ กวนเขาแล้วมื้อนี้นะ เอาครับผม ผักหอมผักซี่ครับลงไปครับผม โอ้ บาดนี้โอ้ยคักคักบาด นี่ หอมห่วยๆครับหอมห่วยๆเป็นไดพี่น้องหน้าตา โอ้ผมว่ามันคักเติบอยู่แหละ นะอันนี้ ตามด้วยผักอีตูครับกำแง่ครับ ใบแมงลักนะครับหรือผักอีตูบ้านเฮานะครับผักคุณตูผักคุณตูนะครับเดี๋ยวว่าบ่พอใส่ลงไปครับผม ตามด้วยสมุนไพรหลังบ้านครับใบแฉกๆนะครับผม นะเด็ดครับผมใส่ลงไปครับ จะข้าวครับวันนี้ผักมันสุกแดงหน่อยครับ โอ้
หอมหอมหอม
แมนครับวันนี้ โอ้กับข้าวหมอใหญ่ครับมื้อนี้ น้ำปลาร้าเนี่ยจักหน่อยครับผม เปลือกความหอมครับผม น้ำปลาร้าเพชรไร่เป็นว่า โอเคครับมาครับขาดบ่ได้เลยครับผม ผงนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยกระแซ่บคือเก่าครับผมไปครับผม ผงนัวครับ เอาละบาทนี้ไปพี่น้องไปนั่งกินข้าวแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ ครับผมไปเตรียมบาทนี้นี่
สุกเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมปูน โอ
อืม้
ย ไข่สาครับผม ปอมน้องห้องมานี่โอ้ คักคักครับผม โอ้มันสมอยากเนาะ รสชาติ มันเป็นจังไดเดี๋ยวให้บ้าไว้ซิมครับผมมื้อนี้ นะ
เฮ้ยหอม้
โอ ย
เฮ้ยน้ำลายไหล
เห็นแล้วน้ำลายแตกครับผม
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
ถ้วยใหญ่ๆนะ ไปเรียบร้อยครับผม
อ่ะภาษาเป็นไง ชิมเบิ่งว่า
มาครับผมมื้อนี้มาแซ่บๆน้ำกันครับผม ลองซิมกันครับผม กับบักไข่สานะครับ นุ่มครับละลายในปากเลย เอา ย่องกันนะ ผักเดือดใส่กันหอมๆนี่
กับข้าวเหนียวร้อนๆนะ
ข้าวเหนียวร้อนๆครับ กล่องใหญ่ๆเนี่ยหนึ่งไม่ไหม้มือเศร้า มา แบบ หอมๆครับผม ไปครับไป นุ่มนุ่มนุ่ม ขาดน้ำขาวครับขาดน้ำขาว โอ้สุดยอดครับสุดยอด หลายปีดีดับครับท่านไปได้กินนี่เขาได้ เรียบร้อยครับอ่อมน่อง งัวครับผมมื้อนี้โอ้ยแซ่บครับผม นะบักไก่สานุ่มๆเรียกว่าละลายในปากครับ กับไอ้ผักหอมๆครับมื้อนี้ โอ้แซ่บครับได้เลยได้เลย เอาละพี่น้อง มื้อนี้เขาก็ได้สำเร็จความใคร่ของเฮานะครับสำเร็จความอยากนะครับ กับอ่อมน่องงัวแซ่บๆนะครับผมมื้อนี้ก็ อย่าลืมนะครับผมผู้ใด มักนะครับวิธีทำกับข้าวเฮ็ดแนวกินนะครับของผมกับบ่าวไหวนะครับว่าคลิปต่อไป นะครับว่าเฮาสิได้หยังมาเฮ็ดกินนำกันนะก็ อย่าลืมครับผมพี่น้องนะครับทั้งหลายนะครับพี่น้องพี่ปานาอาทั้งหลายนะครับที่รับชมนะก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้นำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับสำหรับ เด็กน้อยนะครับบ้านนอกนะครับที่อีสานบ้านเฮามาอยู่ในกรุงนะครับ ได้หาวัตถุดิบต่างๆนะครับกับข้าวกับน้ำ มาเฮ็ดสู่พี่น้องนะฮะ โดนๆเทื่อครับผมนะจังเฮาจึงสิได้มาเฮ็ดแนวกินแบบนี้กินกันนะอาหารพื้นบ้านบ้านเฮานะครับมันบ่ได้หาง่ายนะครับก็เป็นธรรมดาครับผมโดนๆนะครับเฮาได้เฮ็ดเทื่อนึงก็ถือว่าดีครับผมโดนๆเทื่อเป็นบุญปากนะแซ่บๆนะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมและติดตามนะครับช่องอีสานอินดี้ของเฮานะครับก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมก็ได้กล่าวคำสวัสดีก่อนเด้อครับเด้อไปแล้ว